ชวนทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนกับงาน Night at the Museum Festival สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อิวเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้อีเวนต์ดีๆผุดขึ้นมาเยอะแยะมากๆ เราเนี่ยก็จะรวบรวมมาฝากทุกคนค่ะ อย่างอีเวนต์นี้ถือว่าเป็นอีเวนต์ประจำปีที่อยากจะให้ทุกคนไปเลยนะคะ นั่นก็คือ Night at the Museum Festival สองพันยี่สิบสาม ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนได้ เพราะปกติแล้วเนี่ยช่วงกลางวันมันก็ร้อนใช่ไหมบางคนก็แบบเออไม่อยากไป แต่ช่วงค่ำคืนอยากจะบอกว่า mood and tone เนี่ยมันเปลี่ยนเลยนะ feel ที่เราได้ไปเดินพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนเนี่ยมันสนุกจริงๆ ต้องลอง โดยในครั้งนี้จะมีพิพิธภัณฑ์เข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบแปด แห่ง โดยจะจัดในกรุงเทพเนี่ย ยี่สิบห้า แห่ง และพื้นที่ปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดอีก ยี่สิบสาม แห่งค่ะ อย่างในกรุงเทพนะคะ เช่น museum สยาม พิพิธบางลำพู หอศิลป์บ้านเจ้าพระยา หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย วังรื่นฤดี และพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันเป็นต้น แต่ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ แคปไว้ได้เลย ส่วนที่ต่างจังหวัดนะคะ อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวิทยาแห่งน่าน อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อุทยานหลวงราชพฤกษ์ museum ภูเก็ต รวมถึงพิพิธภัณฑ์มายากลหาดใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแห่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ทั้งหมดเลย แคปได้เลยค่ะ ส่วนกิจกรรมภายในงานนะคะ นอกจากเราจะได้เดินชมพิพิธภัณฑ์ที่เปลี่ยนเวลาเป็นยามค่ำคืนแล้ว เขาก็จะจัดงานที่แตกต่างกันออกไปด้วย แสงสีเสียงเนี่ยจัดเต็มมากๆ บางพิพิธภัณฑ์ บางสถานที่เนี่ยเขาก็จะมีการเสวนา เปิดเวทีการพูดคุย รวมถึงบางพื้นที่เนี่ยยังมีดนตรีที่เล่นอยู่ในสวนด้วย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเฟย์มีโอกาสได้ไปมา อยากจะบอกว่า feel ดีมากเลย มี food truck มาออกร้าน แล้วก็นั่งฟังเพลงในสวนรายล้อมด้วยพิพิธภัณฑ์เนี่ย feel เนี่ยยุโรปมากๆเลยค่ะ และในวันแถลงข่าวเนี่ยเขาบอกด้วยนะคะว่ารณรงค์แล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยใส่ชุดไทยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน เพราะฉะนั้นเตือนทุกคนไว้ว่า ถ้าเห็นใครใส่ชุดไทยสบายปิวๆเนี่ยไม่ต้องวิ่งหนีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มาชมพิพิธภัณฑ์เหมือนคุณก็ได้ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะต้องการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ และการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้เหมือนเวลาที่เราเนี่ยไปตามต่างจังหวัดหรือว่าไปตามต่างประเทศ สิ่งที่เขาบอกไว้ว่าถ้าอยากจะเรียนรู้รากเหง้าหรือว่าวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ให้เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์เป็นอันดับแรกก่อนเลย และหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเที่ยวประเทศนั้นๆ อย่างเข้าใจค่ะสำหรับเทศกาล festival นี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม เราเอามาบอกล่วงหน้าก่อนเพื่อให้ทุกคนล็อกคิว แต่ถ้าคุณบอกว่ารอไม่ไหวแล้วมีหนึ่งพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่นำร่องเปิดแล้วตอนนี้เลย นั่นก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ตั้งอยู่ที่บริเวณวังหน้าหรือพระราชวังบวรสถานมงคล จัดทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ยกเว้นวันจันทร์และวันอังคารเขาไม่จัดนะคะ เปิดให้เข้าแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ เป็นต้นมายาวไปจนถึงวันที่ ส สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยล่ะค่ะ เปิดให้เข้าชมช่วงเย็นนะคะ ตั้งแต่ สี่ โมงยาวไปจนถึง สอง ทุ่มเลย ใครที่มีประสบการณ์เคยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนแบบนี้ มาป้ายยาเพื่อนๆหน่อยนะคะ ว่ามันน่าสนใจขนาดไหนและอย่าลืมไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเห็นคนใส่ชุดไทย ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมด้วยนะคะ สิ้นปีแบบนี้มีอีเวนต์ดีๆเยอะมากๆ เฟรมจะได้เอามาบอกกับทุกคนอีกค่ะ เตรียมชุดไทยสบายยาวๆก่อนแล้วไปยืนข้างต้นกล้วย